แม่ไปแล้วนะคะ เป็นเด็กดีนะลูก แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วจ้าลูก จ้า แม่ไปแล้วลูก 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 เดี๋ยวแม่ไปหาหาบ้านให้หนูต่อนะลูก จ้า จ้า แม่ไปแล้วลูก จ้าลูก จ้า แม่ไปแล้วลูก มาหาแม่มา แม่ไปหาบ้านให้หนูก่อนนะลูก คนท้องมา หาแม่มา หาแม่มาลูก อยู่ดีๆนะลูก นะอืมๆแม่รู้แล้วลูก อยู่ดีๆนะลูก ตัวเล็ก ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แม่ไปหาบ้านให้หนูก่อนลูก แม่ไปคุยกับเพื่อนก่อนนะ แม่ไปแล้วลูก วีสอง เป็นเด็กดีนะลูก เป็นเด็กดีนะลูก แม่รู้แล้วลูก ตัวเล็ก แม่รู้แล้ว เดี๋ยวแม่มาอีกลูก นะ เดี๋ยวแม่หาบ้านให้หนูก่อนนะลูกนะ ไปแล้วนะคะ อยู่ดีมีสุขนะลูก อย่าลื้อของนะ รู้เปล่า แม่ไปแล้วลูกคนท้อง อยู่ดีๆนะ ห้ามซนห้ามดื้อนะคะ นะ โอ้ลูก ไปแล้วนะลูก แม่ไปแล้วนะคะ เด็กๆ คนท้อง ดูแลลูกดีๆนะ แม่ไปหาบ้านให้หนูก่อนนะ
ใครจะกินน้ำแข็งยกมือขึ้น <laughs> คนสวยกินน้ำแข็งไหมคะ กินน้ำแข็งเลยค่ะลูก เออ กินน้ำแข็งชื่นใจ ชื่นใจ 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 เดี๋ยวกินอาหารนะลูก อันนี้ อันนี้ของคนสวย กินซะลูก กินซะ กินซะลูก คนสวยกินข้าวค่ะ กินข้าวลูก เดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้มีตังกับเจ้านวลก่อนนะ กินซะลูก อ่ะ กินตรงนี้ค่ะ แบ่งกัน มีน้ำแข็งให้หนูด้วย เออ กินซะลูก เดี๋ยวแม่มาเก็บนะคะ กินลูก เออ มีน้ำแข็งให้หนูกินด้วยนะคะ กิน กิน เก่งมาก ดูนวลกระดิกหาง เออ กินซะลูก กินซะ พี่วัวมากินข้าวลูก พี่วัวกินข้าวกินข้าวแล้ว มีน้ำแข็งให้ด้วยลูก แล้ว กินข้าวลูกกินข้าว พี่วัวกินข้าวค่ะ กินดีๆลูก ตาลกินข้าว ตาลกินข้าวเลย เออเอออย่าให้หกนะลูก กินดีๆอย่าให้หกนะ เออเออพี่วัวกินข้าวลูก เดี๋ยวแม่มาเก็บนะ ห้ามเอาชามแม่ไปไหนนะคะ วันนั้นเอาขันแม่หายไปแล้วนะที่ใส่น้ำอ่ะ ตาลกินข้าว พี่วัวกินข้าวค่ะลูก กินเยอะๆนะ พี่วัวกินข้าวเยอะๆนะคะ ตัวเล็กกินข้าวนะลูก ตัวเล็กตัวน้อยกินข้าวลูก กินข้าวลูกพี่วัวกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก
เติมให้มีตังค่ะ กินเลยค่ะ
เอ้ยหิวอะโยก
<laughs>
หิวอะโยกมีตังหิวอะคะ
กินให้อิ่มลูกแม่เติมให้สองรอบแล้วนี่น้ำแข็งอยู่นี่ลูก ตากินให้อิ่มเร็วๆ กินให้หมดเลยลูก เดี๋ยวแม่จะได้เก็บลูกกินให้หมดลูก มีน้ำด้วยนะคะกินเลยลูกตัวเล็กกินเลยตัวเล็กตัวน้อยกินให้หมดลูก ช้อนใบไม้ได้ละเรียบร้อย สะอาดแล้ว เติมน้ำให้น้องเต็มๆจ้า เต็มแล้วจ้าเรียบร้อย อีกไหมคะเติมรอบสามอ่ะแม่ให้ลูกสงสาร หนูหิวหนูก็กินนะคะมีตังกินเลยลูกเออกินซะกินดีๆอย่าให้หกลูก กินดีๆอย่าให้หกเออ กินซะลูก อ่ะมีตังกินซะ เออกินดีๆนะลูกนะเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะแม่เอาน้ำแข็งมาให้ อ่ะ น้ำแข็ง มีตังชอบกินน้ำเย็นใช่ไหมลูกกินซะหนูก็มีหัวใจใช่ไหมคะอ่ะกินซะลูกกินซะ กินให้อิ่มนะ แม่เทอาหารกับน้ำ น้ำแข็งวางไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ละมังสีเขียวแม่ตักใบไม้ออกให้แล้วเติมน้ำให้เต็มแล้วลูกนะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะคะ ให้หนูอยู่รอดปลอดภัยกันทุกตัวนะอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนนะคะ หญ้าเจ้าชู้มันติดอะลูก <laughs> หญ้าเจ้าชู้ติดแม่ดึงไม่ได้ <laughs> ดาวไม่ไปแล้วลูก แม่เอาอาหารเทมาให้แล้วนะคะ น้ำแข็งเทให้แล้วนะเออ หิวแล้วไปกินต่อนะลูกเออ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกตัวนะคะ อย่าโดนรถชนอย่าโดนวางยาเบื่อนะลูก น้ำตาลไม่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดแม่มาไวเดี๋ยวแม่ราดตัวให้นะวันนี้แม่มาดึกลูกเพราะแม่พาเจ้า บี สอง ไปฉีดวัคซีนกระตุ้นมา แม่เอาอาหารเทไปแล้วนะน้ำแข็งแม่เทใส่ภาชนะใหม่ให้แล้วนะ กระมังสีเขียวแม่ช้อนใบไม้ออกให้แล้วนะลูกนะ เติมน้ำให้เต็มแล้วหนูไปกินนะลูกเดี๋ยวดึกไปหิวแล้วไปกินอาหารต่อนะ ไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก ขนนิ่มจัง ราดตัวทุกวัน <laughs> อาหารกับน้ำแข็งอยู่นี่นะลูกหิวแล้วมากินนะลูกนะ แม่เอาอาหารให้ค่ะ กินลูกกินกิน กินนะคะ แม่วางไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหนูกินนะคะน้องดำ ไม่ต้องเดินหนีแม่ลูก ไม่ต้องเดินหนีแม่นะคะไปกินอาหารนะลูกนะ น้ำกับอาหารอยู่นี่แล้วเรียบร้อย ดำเดี๋ยวหนูหิวแล้วไปกินนะคะ ดำหิวแล้วหนูไปกินนะคะ แม่เทไว้ให้หนูแล้วนะเดี๋ยวหนูไปไปกินตรงนั้นนะคะมีน้ำด้วยลูก